ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คุณผู้ชมมากเลยนะครับที่ใช้เวลายามบ่ายกับเราที่คุยแซ่บShow นะ ยินดีรู้จักกับน้องพิธีกรคนใหม่ของรายการคริส
สวัสดีครับ
พีรวัสสวัสด
สวัสดีค่ะ
สวัสีดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า
อืม
พี่เห็นข่าวนะช็อกเลยนะ แล้วพี่เห็นรถอยู่ที่คว่ำมาบอก
ค่ะ
ครับ
เฮ้ยมันอะไรพี่ฟังแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
คือผมเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานครับมาจากที่ภาพดีทวีสุขในเมืองครับผมแล้วก็ขับกลับมาซึ่งทางที่กลับเนี่ย
เออ
ผมอาจจะยังไม่ชินทางมากตั้งแต่ที่ทำงานจนถึงที่บ้านแต่ว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดที่ผมชินละมันเป็นสิ่งที่ผมขับเป็นประจำทุกๆวันอะไรเงี้ยครับด้วยความที่เราขับอย่างเคยชินด้วยครับเราก็เลยขับไปแล้วเราก็มองทางข้างหน้าเราก็เห็นรถติดเราก็มองแบบไกลๆอย่างเงี้ยจนเราลืมมองทางใกล้
ค่ะ นี่คลิปรถ
ใช่ครับ
ที่คว่ำอยู่นะคะ
ใช่ครับจนกลายเป็นว่าเราตกใจครับตกใจกับสิ่งที่อยู่มันผมจำไม่ได้ว่ามันคืออะไรแต่ผมหักหลบซ้ายครับแต่ว่ารถของคริสเนี่ยน่าจะชิดอยู่เลนซ้ายอยู่แล้วอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือเราก็แบบไม่ได้คำนวณมันอย่างดีมากก็เลยหักซ้ายพอหักซ้ายปุ๊บเนี่ยมีรถกระบะเขาจอดอยู่ครับ
ค่ะ
คือตรงนั้นเนี่ยเขาจะจอดเทียบกันเป็น
ค่ะ
อืม
ทางเลยเพราะฉะนั้นมันจะกินไปแล้ว1เลนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็เลยวิ่งเข้าไป คือตอนที่ชนเนี่ยผมพูดจริงๆว่าผมจำไม่ได้ เลยว่าเพราะมันเกิดขึ้นเร็วมากครับ
เหรอ
ค่ะ
ค่ะ
มันเกิดขึ้นเร็วมากจนผมจำไม่ได้เลยว่าผมไปชนจุดไหนของรถเขา
อืม อืม
และที่พอมันคว่ำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผมเจอกับพี่พลเมืองดีครับ
ค่ะ
คือเขามากันเป็นกลุ่มเลยแล้วเหมือนเขารู้จักกันทั้งกลุ่มด้วยมั้งครับ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับเขาเหมือนเป็นแก๊งขับรถหรืออะไรแบบนั้นนะครับเขาก็มาช่วยพวกผมแล้วก็เขามาวิเคราะห์ให้ว่าน้องรถพลิกคว่ำได้ยังไง
ค่ะ
แล้วมันคว่ำยังไงอ่ะ
คือที่เขาบอกคริสมานะครับเขาบอกว่าล้อของคริสอะไปไต่กับล้อกระบะที่เขาจอดอยู่ซึ่งเขาจอดเกียร์พีนั่นหมายความว่าเขาแข็งแรงกว่าเราแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ใช่ครับเราเลยมีการเด้งกัน
อืม
อืม
ซึ่ง ผมมามั่นใจว่าผมมาขับไม่เร็ว
ค่ะ
ซึ่งมันสามารถดูได้จากจุดเกิดเหตุเพราะว่าพี่พลเมืองดีก็มาบอกว่าน้องขับไม่เร็วแน่นอนเพราะว่าพอเราคว่ำปุ๊บเนี่ยเราแหมะอยู่ตรงนั้นเลยเราไม่ได้พุ่งไปไกลหรือ
ค่ะ
อืม
ว่าเรากินไปอีกเลนหนึ่งถ้าเกิดว่าเราทะลุไปอีกเลนหนึ่งอันนี้จะอันตรายมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่ครับ
ซึ่งเสี้ยววินาทีนั้นเนี่ยเป็นเสี้ยววินาทีที่เรามีสติหรือว่าเป็นจังหวะที่เรารู้สึกว่าเราแบบ
กลัวตาย
พักผ่อนน้อยนู่นนี่ว่ากันไป
ผมว่ามันตกใจมากครับ
อ๋อ
ตกใจมากซึ่งเรามีสตินะผมเพิ่งกลับจากที่ทำงานอะไรเงี้ยครับแต่ว่า ด้วยความที่ผมไม่รู้ว่าทักษะการตัดสินใจหรือการขับรถของคริสมันมืออาชีพหรือยังหรืออะไรแบบนี้นะครับคือการหักหรือการตกใจของคริสที่รู้สึกว่าตรงนี้คริสพลาด
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับคริสน่าจะขับไปเลยอะ
อืม อืม
แต่ตอนนั้นเราแค่คิดว่าเอ้ย มันจะกระทบกับช่วงล่างรถเราไหมวะ
ค่ะ
อะไรแบบนี้ครับเราเลยเกิดการหักก่อนอะไรเงี้ยครับ
แต่โชคดีไม่เป็นอะไรเลยเนาะ
ใช่ครับไม่เป็นแผลอะไร
ใช่ไหมคะ
หรอไม่เป็นแผล
เลยครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไรเลยใช่ไหม
ใช่จริงๆคือผมถ่ายรูปกับคุณลุงคู่กรณีครับแล้วผมโชว์นิ้วแบบนี้มันมีแผลตรงนี้อยู่ทุกคนก็ตกใจมากว่าแบบเฮ้ย
ไม่เกี่ยว
แผลใหญ่มากนะเนี่ยหรืออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อันนี้ผมทอดไข่แล้วโดนน้ำมันลวกฮะ
โอ้โห
อ๋อ
โอ้โฮ
ไม่ได้เกี่ยวกับรถคว่ำเลย
ค่ะ
พี่กำลังจะสงสารเลย
ใช่ครับผมรถคว่ำผมไม่มีแผลเลยครับ
จริงๆเหตุการณ์เนี่ยเขาเรียกว่าฟาดเคราะห์หลังจากเนี่ยจะมีอะไรที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นค่ะ
อ
เขา
อืม
สาธุครับอาจา
บอกแบบนี้
ืม
รย์ครับ
อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ
เขามองโลกในแง่ดีเอาจริงๆเอ้าดีไม่ดีไงตอนนี้พิธีกร3รายการ
ค่ะ
ใช
แล้วคุ
โอ๊
่
ณเก่งจะตายเนี่ย
ย
โอ้ครับ
เฮ้ย รถคันนี้มีประกันใช่ไหม
มีครับมีครับ
จัดการเขาจัดการทั้งหมดเลยใช่ไหม
เขาจัดการให้ในวงเงินพอดีว่ามันเละมากแต่ว่าเขาดูแลรถคู่กรณีให้ครับ
ค่ะ แล้วพ่อกับแม่ว่าไงอะคะตกใจไหมลูกรถคว่ำอะ
คือหลังจากที่คว่ำปุ๊บเนี่ยคิดหาโทรศัพท์ไม่เจอ
อืม
ค่ะ
โทรศัพท์คิดหายไปไหนก็ไม่รู้ครับแล้วพี่พลเมืองดีให้ยืมโทรศัพท์คิดก็รีบโทรหาคุณพ่อคุณแม่เขาตกใจ
ค่ะ
มากๆแบบคุณแม่ผมก็เลยรีบคุณพ่อคุณแม่รีบมาที่เกิดเหตุเขามาเร็วมากครับไม่เกิน5 นาทีเขามาถึงแล้ว
โอ้โห
คือคุณแม่เห็นแล้วว่าผมไม่เป็นไรจริงๆแต่เขาร้องไห้เลยครับ
อืม
คือ
อืม
ตกใจอะเนาะ
เขาผวากันไปทั้งบ้านในช่วงเวลาหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
แล้วมีบอกไหมไม่ให้ขับรถแล้ว
ใช่ใช่ครับ
เอาแล้วนี่คือเข็ด
คุณแม่ไม่ให้ขับเลย
ค่ะ
นี่คือเข็ดจากการขับรถเลยเหรอ
คือหลังจากที่ชนนะครับผมเข็ดผมกลัวผมผวาคือต้องยอมรับเลยผมแบบยังตกใจอยู่แล้วก็คือรถมันสำคัญกับผมมากมันมีความหมายของมันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยรู้สึก หน่อยกับมันมากครับก็เลยกะว่า ยังไม่ขับดีกว่าบวกกับทั้งคุณพ่อคุณแม่เขาก็ไม่สบายใจเพราะว่าเมื่อก่อนจริงๆคริสก็ไม่ได้ขับรถครับ
อืม
ค่ะ
เมื่อก่อนก็จะมีคนขับรถกับรถตู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะวันนี้ล่ะวันนี้มายังไงคะ
แต่วันนี้ผมต้องอธิบายอย่างนี้ว่าวันนี้ผมขับมาเอง
นั่นไง
อื
คันนี้เหรอนี่ซ่อม
ม
ไม่ใช่ครับก็เอารถของน้องสาวมาขับครับ
เสร็จยังเนี่ย
ค่ะ
แล้วนี่ซ่อมเสร็จยังคันนี้
อันนี้น่าจะยาวเลยครับพี่พีเคน่าจะมี6 เดือน
หลังคาบุบไหม
เปลี่ยนทุกอย่างครับพี่พีเค
อ๋อเหรอ
เปลี่ยนแม้กระทั่งไอ้ฝาน้ำมันนะครับ
เออ
หลังคาก็ต้องเปลี่ยนประตูก็ต้องเปลี่ยนแอร์แบ็กทำงานเกือบหมดไม่ได้
ค่ะ
เออ
ทำงานข้างหน้าเพราะว่ามันชนไม่แรงครับ
ค่ะ ค่ะ
เออ
มันกลิ้งข้างๆเลยออกหมดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ทราบว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถคันที่เราซื้อด้วยเงินตัวเองเป็นคันแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วในความรู้สึกพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เรารู้สึกว่าเรายังอยากจะซ่อมเขาใช้หรืออยากจะเปลี่ยนใหม่เลย
คือตอนนี้มันมีหลายความคิดในบ้านด้วยครับตอนแรกคริสเนี่ยอยากซ่อมเพราะว่าคริสยังคงอยากได้รถคันนี้กลับมาคือรถคันนี้ผมซื้อต่อมาจากพี่ปอยตรีชฎานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งผมรู้สึกผมประทับใจมากผมประทับใจกับรถคันนี้มากกว่าผมจะได้มาอะไรเงี้ยครับผมเลยอยากให้มันมีไว้อยู่แต่คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยอยากให้ขายไปเลยไม่
เข้าใจ
ค่ะ
อยากให้เราขับคันนี้แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออยากให้เริ่มเซตใหม่เลย
อืม
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมนี่คือพอชมาการใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยมาคารรถที่ดีนะเป็นรถที่เล็กแรงแล้วก็เร็วแต่คราวต่อไปก็ระวังหน่อยละกัน
ใช่ครับ ครับ ครับ
ถือว่า
อ่ะ
ผม
ฟาดเคราะห์อย่างอาจารย์บอกแต่
ใช่
ใช่
ตอนนี้งานเฮงมากปังปัง
ใช่ครับ ครับ
อืม
ปังมีพิธีกรกี่รายการคะ
มีอะไรนะมี Golden Song 3
ครับ
Star Idol แล้วก็ต่อด้วยล่าสุดคือ
ครับผม
Golden Song 4
ครับ
อ่ะพี่ถามหน่อย
ครับ
จะถือว่าเป็นพิธีกรน้องใหม่ก็ได้
ครับ
รู้สึกยังไง
ผมรู้สึกว่าผมเป็นน้องใหม่จริงๆครับผมยังมีหลายๆอย่างที่ผมยังต้องเรียนรู้
ค่ะ
ผมเคยเจอพี่พีเคที่งานประกาศรางวัลผมเกิดการตั้งคำถามอย่างแรกเลยว่าพี่พีเคต้องใช้
ใช่
energy ขนาดไหนในการพูดแล้วมันดูเท่ แบบตอนนี้อยู่กับงานนู่นนี่นั่นหรืออะไรแบบเนี้ยครับผมรู้สึกว่าแบบมันมีพลังอะไรบางอย่างที่พี่เคส่งมาแล้วเราจะเป็นอย่างเขาได้ยังไงอ่ะ
อืม
ค่ะ
หรืออย่างผมไปเจอกับพี่เกลือพี่เกลือจะมีความแบบลูกล่อลูกชนสูงมากเขาจะไหลของเขาไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ผมก็มานั่งคิดกับตัวเองว่าแล้วเราจะโต้ตอบกับคนขนาดนั้นได้ยังไงอะไรเงี้ยครับผมไปเจอพี่แฟรงค์พี่แฟรงค์เป็นคนที่จับ
อืม
emotional เก่งมากเขาจะจับอารมณ์ของความรู้สึกคนดูเดาได้เก่งมากอะไรเงี้ยครับบางครั้งผมกำลังจะประกาศผลอย่างเงี้ยอย่าเพิ่ง
ค่ะ
รอก่อน ตอนนี้แหละหรืออะไรเงี้ยครับมันจะมีความแบบ
ใช่
คือผมยังไม่ค่อยเข้าใจว่าเขาคิดอะไรของเขาอยู่หรืออะไรเงี้ยทำไมเขาถึงวาดออกมาเป็นแบบนั้น
ค่ะ
มันจะมาพร้อมกับประสบการณ์
ครับ
ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเก่งขึ้นเองแต่เมื่อกี้ถามว่าพลังอะไรนะที่ทำให้พี่สามารถ control คนอยู่
ครับ
พลังเงิน
<laughs> โอเคครับ
<laughs> จบไหม
ถ้างั้นตอนนี้พลังผมน่าจะสูงมาก
ค่ะ
เพราะผมสูญเสียทรัพย์ครับผมใช่ครับ
แล้วเคยคิดไหมวันหนึ่งเนี่ยจะต้องมารับงานพิธีกร
ไม่เคยเลยครับไม่เคยคิดเลยตอนแรกเข้าใจว่าคงทำได้มากสุดก็แค่พิธีกร รายการออนไลน์เล็กๆใน
ค่ะ
อืม
ค่ายของเราเองที่เราทำกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แต่มันเริ่มจากพี่นิววี่ครับนิวทิติภูมินะครับเขาเดินมาบอกกับคริสว่าเนี่ย
ค่ะ
เลขาของพี่บอยพี่คุณน่ะเขาติดต่อมาบอกว่าเนี่ยอยากให้ไปเป็นพิธีกรรายการร้องเพลงแต่ว่าเป็นเพลงลูกกรุงนะ
ค่ะ
รู้จักไหมเนี่ยเพลงลูกกรุงอ่ะพี่นิวเขาก็ถามเราหรืออะไรเงี้ยครับคือคริสรู้จักแต่ว่ามันไกลตัวคริสมากต้องบอกจริงว่าตอนแรกที่เรารับรู้ว่าเราจะได้ทำตรงนี้ครับคริสก็ต้องทำการบ้านเยอะนิดนึง
ค่ะ
ต้องเข้าไปดูว่าเพลงลูกกรุงหรือว่าสไตล์ของรายการเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม
อือฮึ
จนเราก็ต้องทำการบ้านเรื่อยมาครับแล้วก็พอพี่นิวถามว่าจะทำไหมคือผมพูดจริงว่าผมอยากทำ
อืม
ผมอยากลองอะไรใหม่ๆครับผมเป็นพวกแบบว่าอยากลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำอ่ะ
ค่ะ
แล้วพอทำแล้วล่ะชอบไหม
อืม
โหชอบมากเลยครับพี่ธัญ
คะ อืม
อืม
ญาครับ
ค่ะ
ดีแล้ว
คือผมรู้สึกว่าตอนแรกนะครับผมมีความเข้าใจอย่างหนึ่งว่าการเป็นพิธีกรต้องพูดให้เก่งคือเราต้องพูดให้คมพูดให้ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเราได้ทำเรื่อยๆผมชอบตรงที่ว่าจริงๆแล้วพิธีกรคือเราต้องฟังให้เก่งใช่ป่ะครับ
ดีมากถูกต้อง
ต้องแบบหัดฟังหัดเจรจาแบบจากการฟังก่อนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะระหว่างทางมีเรื่องที่ต้องนอยบ้างไหม
มีเรื่องที่ต้องนอยบ้างไหมเหรอครับ
ในงานพิธีกร
ในงานพิธีกรไม่มีเลยครับ
อืม
ผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากที่ผมได้พี่ร่วมงานรุ่นพี่ร่วมงานที่ดีมากๆ
ดี
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะคอย cheer up ผมตลอดครับแล้วใช่ครับ
อ่ะ ไม่แต่อย่าลืมแล้วกันว่าทุกคนต้องทำพลาด และเราต้องเรียนรู้จากการสิ่งที่เราผิด
ใช่ครับ
เพื่อที่จะให้เราเก่งขึ้นในเวทีหน้าอ่ะนอกเหนือจากพิธีกรแล้วคุณปีหน้าละคร3เรื่องเลยเหรอ
ครับ ครับ
เดี๋ยวนะ GMM3 ปีหน้ามี
สามเรื่อง
on air มีสงครามดอกไม้
ครับ
Good Old Day ร้านขายซื้อความทรงจำ
ครับ ครับ
แล้วก็บทกวีของปีแสง
ครับ
บวกพิธีกรต่ออีกด้วย
ครับผม
จะมีวันหยุดไหมปีหน้าเนี่ย
โอ้ผมว่าน่าจะมีนะครับเพราะช่วงนี้ก็หยุดเยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> ใช่ครับนี่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสงครามดอกไม้เนี่ยเป็นละครของปีนี้ครับ
อืม
ใช่แต่ว่าด้วยความที่โควิดครับเราถ่ายไม่เสร็จ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยถูกเลื่อนออกไปเป็นต้นปีหน้ายังไงผม
ค่ะ
อืม
ฝากติดตามด้วยครับสงครามดอกไม้ครับ
แล้วงานแสดงกับพิธีกรอ่ะพอเรามาทำแล้วชอบอันไหนมากกว่ากันนะคะ
จริงๆอยากจะบอกว่าผมชอบพิธีกรจังเลยอ่ะ คือผมรู้สึกว่ามันเป็นความไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมรู้สึกว่าทุกๆการทำงานเวลาที่เราได้ไปทำพิธีกรอ่ะเราเจอความสดใหม่เสมอเลย
ค่ะ
อืม
เราจะเจอสิ่งที่เราแบบไม่คาดฝันเสมออะไรอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นแขกรับเชิญหรือว่าผู้เข้าแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ละครก็สนุกนะเพราะว่าสิ่งที่ท้าทายคือบทบาทใหม่ๆ
ค่ะ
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 แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบความสดใหม่และเป็นไลฟ์สไตล์แบบพิธีกรมากครับ
อย่าลืมแล้วกันว่าเวลาเล่นละครเนี่ยเราไปเป็น character คนอื่นแต่เวลาพิธีกรอ่ะเราเป็นตัวเรา
ครับ อ๋อใช่ครับ
ไม่ว่าจะเวทีที่ไหนก็ตาม
แต่ว่ากว่าที่จะมามีวันนี้เราก็ผ่านการ
รับทราบครับพี่วีเค
cast มาได้บ้างไม่ได้บ้างเวลาที่เราไม่ได้อะเรา รู้สึกยังไง
คือด้วยความที่ประสบการณ์ไม่มีอะครับพอ cast ไม่ได้มันนอยอะครับมันนอยแล้วพอมันย้ำอยู่อย่างนั้น
ค่ะ
บางครั้งไป cast มาเขาบอกว่าเนี่ยผ่านรอบชิงแล้วนะได้เข้ารอบสุดท้ายแล้วเราก็หวังไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับในตอนนั้นสุดท้ายมันก็ไม่ได้เสมอมา
ค่ะ ค่ะ
เราก็เริ่มรู้สึกว่าเสียเวลาจังเลยแต่ตอนนั้นนะครับไม่อยากไปเสียเวลากับตรงนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ด้วยความที่ มีชายรักชายเข้ามาเรียกให้เราไป cast
ค่ะ
เราก็ตอนแรกก็ตีต่างกับคุณพ่อแล้วป้าชายรักชายนะป้าโอเคปะเนี่ย
ค่ะ
ป้าจะเขินไหมถ้าลูกป้าเล่นชายรักชายหรืออะไรเงี้ยครับคุณพ่อผมมืออาชีพมาก
ค่ะ ค่ะ
เขาเอาผมไปเลย
ค่ะ
คือเขามองเป็นเรื่องของการทำงานเท่านั้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอไปปุ๊บผมไป cast ผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้เหมือนเดิมอะครับ
ค่ะ
อืม
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้อาจารย์รักเธอ
สุดท้ายเขาครับผม อ๋อเหรอครับ
ฉันดู 4-5 รอบนะสลับไปสลับมา
รักเขาเพราะอะไรพูดสิ
โอ้ ย
รักเพราะเขาหนึ่งเขาหล่อเขาเก่งเขามีความสามารถ
มีเสน่ห์
โอ้ขอบคุณครับ
มีเสน่ห์ค่ะ
เนาะ
ครับ
อาจา
เอาในฐานะที่เป็นจะบอกไม่ใช่นักแสดงหน้าใหม่แล้วนักแสดงทุกคนรู้จักแล้วเป็นพิธีกรหน้าใหม่
รย์
มันจะต้องมี generation หลังเราอีกที่มาณตอนนี้มีอะไรอยากจะแนะนำเขาไหม
ถ้าในด้านของพิธีกรผมมองว่า ทำตัวเป็นแก้วหลายๆใบอะครับ แก้วที่พร้อมจะรับในทุกๆอย่างเลยบางครั้งน้ำที่เทลงมามันไม่ใช่น้ำที่เราอยากกินอะหรือมันไม่ใช่เสียงที่เราอยากฟังอะไรเงี้ยครับแต่ผมเชื่อว่าเรารับมาไว้ก่อนครับแล้วเราไปปรึกษาคนใกล้ตัว ว่าแบบนี้โอเคไหมเรารับฟังมาแบบนี้เอ้ยแบบนี้ฟังแล้วรู้สึก ไม่เก็ตกับเราเลยว่ะคุณว่าไงอะไรเงี้ยครับแต่เรารับมาก่อนครับ
ดีมาก
ผมเชื่อว่าการที่เรารับฟังเราจะได้ความรู้ไปด้วยครับ
ดีมากเอางี้เดี๋ยวตอนนี้ให้คริสพักแป๊บหนึ่งเพราะจะบอกว่าท้ายรายการอ่ะมีอาหารอร่อยมาฝากเราด้วยถ้าคุณชอบข้าว
อ๋อครับ
อืม
มันไก่พลาดไม่ได้เลยคริสขอบคุณนะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะเรา
และแน่นอน
อ่ะถ้า
มีแขก
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพบกับคริสต่อทางด้านนู้นเลยครับ
ค่ะ
ครับ
คริสเล่าให้พี่ฟังที่ไปมายังไงทำไมคุณถึงมีร้านข้าวมันไก่ของตัวเองเนี่ย
พี่เวฟมาชวนครับพี่เวฟครูไปจงเขาเป็นรุ่นพี่นักแสดงในค่ายของคริสนี่แหละครับแล้วเราสนิทกันครับแล้วพี่เวฟเขาเปิดร้านอาหารอยู่แล้วชื่อร้าน
ค่ะ
Little Hong Kong ครับ
ค่ะ
อยู่ที่เดอะสตรีทครับใช่ครับแล้วเขาก็มาชวนเปิดเป็นอีกสาขาเป็นเหมือนเป็นแบรนด์ลูกของ Little Hong Kong อีกทีนึง
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็มาลงความเห็นกันว่าชอบอะไรอะไรเงี้ยครับพี่ชอบกินไก่ทอดมาก
อื
ชอบแบบชอบมากๆเลยครับก็เลย
ม ค่ะ
ออกมาเป็นข้าวมันไก่สามพี่น้องครับ
ทำไมถึงสามพี่น้องอะคะ
ตอนแรกแรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยสารตั้งต้นของแบรนด์นี้มีทั้งหมด3คนครับใช่คือมีคริสมีพี่เวฟมีท็อปแท็บครับใช่ครับท็อปแท็บธีรกิจครับแต่ว่าพอมันเข้าช่วงโควิดที่เราโดนมา2ปีเต็มๆเลยหรืออะไรเงี้ยนะครับเราก็มาคุยกันใหม่ว่า
ค่ะ อือหือ
เอ้ยนะตอนนี้จะไปต่อด้วยกันไหมอะไรเงี้ยครับก็ท็อปแท็บก็ขอถอยครับตอน
ค่ะ
อืม
นี้ก็มีผู้ถือหุ้นอยู่2คนผมกับพี่เวฟแค่นั้นครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วไม่เปลี่ยนชื่อเป็นสองพี่น้อง
จริงๆข้าวมันไก่สามพี่น้องมันคิดได้อีกอย่างหนึ่งก็คือมีไก่ทอดไก่ต้มแล้วก็ไก่แซบด้วย
อ๋
โอ
ครับใช
อ
้
ถ้างั้นบนโต๊ะของเรามีอะไรบ้างเนี่ย
่ อันนี้จริงๆเป็นเมนูที่ผมกับพี่เวฟคิดขึ้นมาใหม่ครับใช่ครับแต่ก็มีมาสักพักแล้วนะครับเป็นอันนี้เป็นยำไส้กรอกครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือเผื่อไว้ใครที่แบบกินข้าวมันไก่แล้วรู้สึกเลี่ยน
เออ
รู้สึกว่าอยากได้อะไรแบบตัดเลี่ยนหน่อยอะไรเงี้ย
อืม ยำๆเนาะ
ก็มาเป็นยำ
ครับก็จัดยำให้ครับ
แล้วตรงนี้อะไรเนี่ยนี่
ค่ะ
อันนี้เป็นปีกไก่ทอดกระเทียมครับแล้วก็
อะไรบ้าง
ค่ะ
ปีกไก่ทอดหม่าล่าครับ
อาหม่าล่า
อันนี้เป็นยำสามกรอบครับก็จะมีหมูยอไส้กรอกแล้วก็ไข่แดงครับ
ค่ะ
อืม
อื
ใช่ครับแล้วก็อันนี้เป็นเซตใหญ่เลย
ม
แล้วมาฝั่งนี้คืออะไรคะ
อ๋อ อันนี้เป็นน้ำซุปมะนาวดองครับสูตรมะนาวดองของอาม่าคิดเองคืออาม่าคิดอ่ะทำมะนาวดองตั้งแต่คิดเกิดเลย
อืม
เออ
ค่ะ
คือเขาทำขายคนในหมู่บ้านนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าก็ทำเป็นแบบตักใส่ถุงเป็นลูกเอาแล้วไปทำกินเองอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
คือ
แล้วถ้าเกิดในกรณีสายคลีนน่ะ
สายคลีนก็มีครับเพราะว่าคือในเดอะสตรีทเนี่ยเราจะมีเจ็ตฟิตเนสอยู่ข้างด้านบน
อ่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วหลายๆคนเนี่ยเขาชอบลงมาทานกันเราก็เลยเอ้ย
ค่ะ
บางคนเขากลัวข้าวมันเราก็จะมีข้าวกล้องให้ด้วย
มี
อืมดีจัง
ใช่ครับ
ให้ด้วย
เลย
หรือว่าไม่อยากได้เป็นข้าวกล้องเอาข้าวสวยธรรมดาเราก็มีให้ครับใช่ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วน้ำจิ้มล่ะคะมีกี่แบบเห็นมีหลายอย่างเลยนะเนี่ย
ผมน้ำจิ้มมีเยอะมากครับน้ำจิ้มคือคริสอะบอกตามตรงว่าคริสไม่รู้จักทุกน้ำจิ้ม
ค่ะ
ไม่เป็นไ
ค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าคือแบบว่ามีน้ำจิ้มหลายแบบมากพี่เวฟเขาเป็นคนคิดสูตรหมดเลยครับ
ร
โอ้โฮ
แล้วก็อย่างไก่อย่างเงี้ยครับเราใช้ไก่แอสเพียวของเบทาโก
ดีจังเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีไขมันน้อยครับ
ค่ะ
ไก่ออร์แกนิกใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับไก่ออร์แกนิกครับ
อ๋อดีเลยสิมันก็ดีสุขภาพ
ไม่ฉีด
ใช่
ด้วย
ฮอร์โมนเนาะค่ะ
ครับใช่ครับผมใช่ครับ
เขาค่อนข้างเลือกนะแบบคือมันดูเหมือนข้าวมันไก่ทั่วไปแต่จริงๆแล้วไม่ใช่จุดเด่นของข้าวมันไก่สามพี่น้องเนี่ยคือหนึ่งไก่ออร์แกนิก
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดคุณกลัวเรื่องความอ้วนอาจารย์ฟังไว้ข้าวกล้องก็มีนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ข้าวสวยก็มีหรือว่าถ้าเกิดไม่กลัวอ้วนแบบอยากอร่อยก็คือกินข้าวมันเลย
ใช่ครับ ก็ได้ข้าวมันได้เลยครับ
อืม
นี่แล้วนี่คือออเดอร์นี่คือหนึ่งจานที่นู่นเหรอ
อันนี้เป็นแบบ Family Set อะไรแบบนี้ครับ
อย่างงี้แพงไหมคะ
ค่ะ
คือ
เท่าไรอะคะอย่างเงี้ย
อันนี้ 349 บาทครับใกล้ๆครับไม่ได้แบบคือทานกันได้หลายคนเป็นครอบครัวทานได้เลยครับ
ค่ะอืม
แล้วอย่างนี้ข้าวมันไก่สามพี่น้องนี่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เปิดถึงเที่ยงคืนแล้วครับเปิดทุกวันครับผม
โอ
10 โมงเช้า
้
ใช่ครับ
ถึงเที่ยงคืนเหรอ
ใช่ครับผมเปิดยาวๆเลยครับ
แล้วในกล่องนั้นคืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นสำหรับแบบว่าคือคริสกับพี่เวฟครับมีแคมเปญกันเยอะมากที่ทำกับทางร้านคือบางครั้งเราแฟนๆเขาอยาก นำเงินไปบริจาคด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็จะมีแคมเปญออกมาว่าถ้าเกิดว่าซื้อเป็นแบบกล่องเล็กแบบนี้ครับคือมันเป็นราคาต้นทุนเลยนี่แหละครับแล้วเราจะเอาข้าวที่แฟนๆซื้อเนี่ยไปบริจาคให้กับน้องๆที่เขาไม่ค่อย
ค่ะ
โอ้ยดี
น่ารักมาก
ได้ทานข้าวครับ
จังเลยได้บุญด้วย
ฝากบอกผู้ชมด้วยนะครับว่าไอจาน
ใช่ครับ
Family เนี่ยที่ร้านข้าวมันไก่สามพี่น้องที่เดอะสตรีทเนี่ยมันคือ2จานที่รวมกันนะแต่
ครับ
ค่ะ
ปัญหาคือรายการเรามีจานไม่พอจานใหญ่ไม่พอคือ2จานที่รวมกันถูกต้องไหม
อ่าครับ รวมเป็นหนึ่งฮะใช่ครับ
ค่ะแล้ว 300 กว่าบาทถูก
สามจริงเหรอ
จริงๆคือจริงๆแล้วเวลาถ้าสั่งแบบสั่งกลับบ้านเป็นเซตเนี่ยครับจะได้เป็นถาดพิซซ่าเลยครับ
นะ โอ้โฮ
คือจะเป็น feel เหมือนถาดพิซซ่าแล้วก็เปิดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ
เอา
ทานกัน
ใช่ครับ
อย่างนี้
ทั้งบ้านเลยเนาะ
ขอ Facebook ขอ IG ของสามพี่น้องหน่อย
ครับผมก็ IG นะครับ Instagram ตอนนี้มีแค่ Instagram นะครับผมก็ชื่อว่า @t พี่น้องนะครับ
ค่ะ
3 3พี่น้องนั่นแหละครับ3พี่น้อง Chicken Rice ครับ
ค่ะ
T พี่น้อง Chicken Rice ใช่ครับผม
เปิดทุกวันแล้วตอนนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากทานอยู่แถวเดอะสตรีทรัชดาอยากกินอาหารอร่อยข้าวมันไก่อร่อยอย่าลืมนึกถึงข้าวมันไก่สามพี่น้องด้วยสุดท้ายคริสฝากผลงาน
ใช่ครับเปิดทุกวันครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมฝากผลงานนะครับก็พิธีกรทางช่องวัน31นะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามกับ Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นที่4เลยตอนนี้ on air ไปแล้ว1ตอนนะครับเชื่อว่าหลังจากนี้จะเข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ละครครับในปีหน้ามีสงครามดอกไม้ครับทางช่อง GMM 25อันนี้ต้นปีเรื่องแรกเจอเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับแล้วก็มี Good Old Day ครับผมซึ่งอันนี้รวมนักแสดงศิลปินหลายคนมากๆครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายบทกวีของปีแสงครับคริสกลับมาเล่นวายอีกรอบหนึ่งครับ
เยอะมากจริง
โอ้ยพักบ้างเถอะพ่อหนุ่ม
ครับผม
ๆปีทองจริงๆขอบคุณนะ
ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณคริสมาก
ครับขอบคุณ
คะ
เลยครับ
ครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
และขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับขอให้วันดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นกับคุณอีกในวันพรุ่งนี้ที่คุยแซ่บโชว์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนครับดูคุยแซบโชว์เสร็จแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณครับ